อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
วิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก บาเยิร์นปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ เสือใต้เปิดหน้าสู้ เรือใบเน้นสวนกลับ ศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเลกที่สองระหว่างบาเยิร์นที่จะเปิดบ้านรับมือกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผู้มาเยือนกุมความได้เปรียบจากเกมแรก แต่แมนซิตี้มีสถิติเกมเยือนในรายการนี้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ฉะนั้นเสือใต้จะโหมเกมบุกตั้งแต่เสียงนกหวีดดังเพื่อหาประตูแรกให้เร็วที่สุด แต่มันก็เหมือนดาบสองคม เพราะเมื่อโหมหนัก แนวหลังก็ต้องดันสูง รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องขอลองเพื่อเก็บชัยชนะในบ้าน ศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเลกสอง บาเยิร์นมิวนิกพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้เวลา สองนาฬิกา ณ สนามอาลีอันอารีนา ถือเป็นเรื่องของความผิดพลาดของบาเยิร์นมิวนิกที่ดึงโทมัส ทูเคิลเข้ามาคุมทัพ เพราะเก็บชัยชนะได้เพียง สอง จาก ห้า เกมแรกที่คุมทีม และบาเยิร์นมีคลีนชีทเพียงนัดเดียวจาก เจ็ด นัดหลังสุด เป็นสถิติเปิดตัวในฐานะผู้จัดการทีมของบาเยิร์นที่แย่ที่สุดเลยก็ว่าได้ในช่วง สิบ ปีหลัง เมื่อเหลือบมองสถิติในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย มีแค่ สี่ ทีมเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบได้ หลังจากที่แพ้ในเกมแรกด้วยผลต่างประตูถึง สาม ประตู ทีมสุดท้ายที่ทำได้คือลิเวอร์พูลปี สองพันสิบเก้า ที่เอาชนะบาร์เซโลนา ด้วยผลงานของแมนซิตี้ที่เก็บชัยชนะ สิบ นัดติดต่อกันในทุกรายการ และไม่แพ้ใครใน สิบสี่ นัดสุดท้าย อีกทั้งยังยิงคู่แข่งได้อย่างน้อย สาม ประตูใน หก นัดหลังสุด นี่คือฟอร์มที่ยอดเยี่ยม จนถูกยกให้เป็นตัวเต็งในการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก แต่แม้ว่าแมนซิตี้จะผลงานเลิศหรูแค่ไหน สถิติเกมเยือนก็ยังน่าเป็นห่วง เพราะแมนซิตี้ไม่ชนะเกมเยือนในรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาลนี้เลย เสมอไปถึง สาม นัดที่เจอกับดอร์ทมุนด์ โคเปนเฮเกน และแบเรซิก นี่จะเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่จะต้องล้างอาถรรพ์ให้ได้ สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีม บาเยิร์นมิวนิกเกมนี้จะได้ซาดิโอมาเน่กลับมาจากการลงโทษที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีม อีกทั้งยังจะได้เอริกแม็กซิมชูโปโมติง หลังจากที่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม แต่ก็ยังต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนาม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเกมแรกที่เจอกัน คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนแมนซิตี้ไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บ และไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงนักเตะจากเกมแรกที่เจอกัน แม้ว่าตัวจริงจากเกมพรีเมียร์ลีกจะลงมาเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง แต่ก็ได้พัก ฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องความฟิตของนักเตะสำหรับเกมนี้ โดยจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ม แมนเชสเตอร์ซิตี้มีอัตรายิงอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากเกมเยือนทั้งหมดในฤดูกาลนี้ บาเยิร์นมิวนิกเสียประตู หก จาก เจ็ด นัดหลังสุด โดยเสียไปทั้งสิ้น สิบสาม ประตู บาเยิร์นทำประตูในบ้านได้ทุกนัดฤดูกาลนี้ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า ประตูต่อนัดในถิ่นอาเลียนอารีนา แมนซิตี้ยิงได้ สาม ประตูขึ้นไปใน หก นัดล่าสุดติดต่อกัน พูดกันตามตรงเวลานี้ แม้เสือใต้จะไม่มีเรื่องราวทะเลาะกันของนักเตะ สภาพฟอร์มนักเตะก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่น่ากลัวเหมือนอย่างเมื่อ สองสาม ฤดูกาลก่อน บาเยิร์นมิวนิกที่เคยน่าเกรงขาม อาเลียนอารีนาที่ขึ้นชื่อว่านรกทีมเยือน กลับกลายเป็นใครก็ได้ที่สามารถมาแบ่งแต้มได้ อีกทั้งคงถึงเวลาแล้วที่แมนซิตี้จะได้ก้าวไปคว้าแชมป์ที่ฝันหาสักที ฉะนั้นเกมนี้เชื่ออย่างมาก ว่าเรือใบสีฟ้าจะไม่พ่ายบาเยิร์นแน่นอน ถ้าจะปลอดภัยก็ขนของขึ้นที่สูงตามเคย ผลที่คาดบาเยิร์นจะพ่ายกับแมนซิตี้ สองประตูต่อสี่ แมนซิตี้พร้อมปล่อยลาป็อกหากได้ราคาที่เหมาะสม แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศเปิดทางให้กับเอเมริกลาป็อกถ้าต้องการอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมก็พร้อมปล่อยตัวในช่วงตลาดเปิดซัมเมอร์นี้ แต่ก็ต้องได้ราคาที่เหมาะสมด้วย เมลออนไลน์ สื่อดังอังกฤษรายงานข่าวความเคลื่อนไหวของตลาดนักเตะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ซึ่งการแข่งขันในนัดล่าสุดผ่านไป สามสิบ นัดแล้ว แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังมีลุ้นแชมป์ แต่ก็มีนักเตะที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียง เจ็ด นัดเท่านั้น นั่นก็คือเอเมริกลาป็อก แข้งวัย ยี่สิบแปด ปี จากสถานการณ์ในทีม เอเมริกลาป็อก ก็มีข่าวออกมาว่าเขามีท่าทีชัดเจนว่าไม่มีความสุขกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาซะเลย ซึ่งสโมสรเองก็ทราบดี และก็พร้อมปล่อยตัวเขาออกจากทีม หากได้ราคาที่เหมาะสมเข้ามา ด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือใหญ่ของทีมก็ไม่ขัดข้อง เพราะหากนักเตะไม่มีความสุข ที่จะเล่นกับทีมก็จะไม่รั้งตัวเอาไว้ เหมือนกับหลายคนที่ผ่านมาเช่น กาเบรียล เคซุส หรือโอเล็กซานเดอร์ ซินเซนโกที่ย้ายไปอาร์เซนอล เอเมริกลาบ็อกปะกหลังชาวสเปนในฤดูกาลนี้ได้ลงสนามเพียง เจ็ด นัด สำรองอีกหนึ่งนัด นั่นหมายความว่าเป๊ปกุนซือใหญ่ของทีมเรือใบสีฟ้า ไว้วางใจใช้งานนักเตะในทีมอย่างรูเบน ดิอาส มานูเอล อาคานจี และนาธาน อาเก้มากกว่า ซึ่งทั้งสามก็โชว์ผลงานได้ดีเช่นกัน ทั้งนี้ลาบ็อกย้ายจากแอตเลติกบิลเบามาค้าแข้งให้กับแมนซิตี้เมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ โดยถือเป็นตัวหลัก ก่อนจะได้รับบาดเจ็บจนต้องพักแข้ง และกลับมาลงสนามได้ในปลายปีที่ผ่านมา แต่ก็ไม่สามารถเบียดแย่งตัวจริงในทีมได้ เป๊ปหวังรั้งแบร์นาโดและกุนโดกันให้อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป ซึ่งกิจรายงานเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ต้องการรั้งตัวอินคายกุนโดกันและแบร์นาโดซิลวาให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า กุนโดกันกำลังจะหมดสัญญากับแมนซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีบาร์ซ่าเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวไปร่วมทัพ ขณะที่แบร์นาโดตกเป็นข่าวย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อีกคน แม้ยังมีสัญญาอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมถึงปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตาม ล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการรั้งตัวทั้งคู่ให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า พร้อมระบุว่าสโมสรได้มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับกุนโดกันพิจารณาไปแล้ว ขณะที่ในส่วนของแบร์นาโดซิลวา แมนซิตี้ยังคงตั้งราคาไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เพื่อกันท่าสโมสรอื่นที่แสดงความสนใจ โดยนอกจากบาร์เซโลนาที่มีปัญหาทางการเงินแล้ว ยังมีปารีสแซงต์แชร์แมงที่ตกเป็นข่าวว่าอยากได้มิดฟิลด์รายนี้ไปร่วมทีมอีกด้วย บาร์เซโลนามีความเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้นว่าจะเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวกับอินคายกูโดกันที่จะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เดอะไทม์สื่ออังกฤษรายงานว่าบาร์เซโลนามีความมั่นใจมากขึ้นว่าข้อเสนอที่มอบให้ไปจะได้รับการตอบตกลงจากกุนโดกันที่สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ รายงานข่าวระบุว่าบาร์ซ่ามอบสัญญา สอง ปี และมีเงื่อนไขขยายเพิ่มปีที่ สาม ให้กับกุนโดกันรับไปพิจารณา ซึ่งทั้งสองฝ่ายสามารถพูดคุยกันได้อย่างอิสระตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาแล้ว ข้อเสนอของบาร์เซโลนาเป็นข้อเสนอที่ดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เสนอสัญญาระยะสั้นกว่า เพราะพิจารณาจากปัจจัยหลักคือเรื่องอายุ ที่ตอนนี้กองกลางทีมชาติเยอรมันปาเข้าไป สามสิบสอง ปีแล้ว ทั้งนี้กุนโดกันย้ายจากดอร์ทมุนด์ย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อปี สองพันสิบหก เป็นการเซ็นสัญญานักเตะใหม่คนแรกของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่มาถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์เดียวกัน และกวาดแชมป์ร่วมกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกสี่สมัย เอฟเอคัพหนึ่งสมัย และคาราบาวคัพสี่สมัย สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แถลงการว่าแผนงานเพิ่มความจุสนามเหย้า รวมไปถึงปรับปรุงสาธารณูปโภคในบริเวณ ได้ยื่นเพื่อขอการอนุมัติจากสภาเมืองแมนเชสเตอร์เป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปก็รอหน่วยงานราชการท้องถิ่นทักท้วงจุดปัญหาเพื่อปรับปรุงก่อนจะไฟเขียว โดยแมนซิตี้มีแผนจะขยายความจุสนามเอติฮัดสเตเดียมจากเดิม ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย ที่นั่ง ให้เพิ่มทะลุหลัก หกหมื่น ที่นั่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบหก มีนาที่ผ่านมา มีการเชิญชวนแฟนคลับและผู้อาศัยท้องถิ่น ซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างเข้ามาแสดงความคิดเห็น แจ้งปัญหาและความกังวลที่อาจจะเกิดในโปรเจกต์นี้ต่อสโมสร รวมถึงมีการลองเปิดโอกาสให้ดูภาพจำลอง กระทั่งได้ข้อสรุปทุกมิติ ตามแผนคือจะมีอัฒจันทร์ด้านเหนือถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นด้วยการเพิ่มแถวที่นั่งเข้าไปในทางเหนือทางออกชั้นล่าง นอกจากนั้นเรือใบสีฟ้าจะสร้างจุดรวมพลแห่งใหม่ที่รองรับแฟนบอลได้พร้อมกัน สามพัน ชีวิต พร้อมศูนย์อาหารนานาชาติ จุดจำหน่ายเครื่องดื่ม ร้านค้าสโมสรแห่งใหม่ พิพิธภัณฑ์และโรงแรมขนาด สี่ร้อย เตียง อีเวนต์ต่างๆอย่างคอนเสิร์ต การแสดงสด งานประชุมสัมมนา ก็พร้อมดึงมาจัดยังอาณาจักรใหม่นี้ เพื่อหารายได้สู่สโมสรอย่างต่อเนื่อง